โอ้เจ้าช่อเบญจมาศหลักการกาชาดมีอยู่เจ็ดข้อ โอ้เจ้าช่อเบญจมาศหลักการกาชาดมีอยู่เจ็ดข้อ ที่ประชุมรับรองหลักการชาติ ที่ประชุมรับรองหลักการ เพื่อให้ทำงานได้ผลเพียงพอ หนึ่งเจ้าช่อเอื้องคำ มนุษยธรรมหลักการข้อใหญ่ หนึ่งเจ้าช่อเอื้องคำ มนุษยธรรมหลักการข้อใหญ่ ป้องกันและบรรเทาทุกข์ชาติ ป้องกันและบรรเทาทุกข์ เสริมสร้างความสุขแก่คนทั่วไป สองเจ้าช่อชำมะเลียง ความไม่ลำเอียงนั้นน่าชื่นใจ สองเจ้าช่อชำมะเลียง ความไม่ลำเอียงนั้นน่าชื่นใจ ทุกผิวและทุกชาติเชื้อชาติ ทุกผิวและทุกชาติเชื้อ กาชาดเอื้อเฟื้อไม่รังเกียจใคร สามดอกเล็บมือนาง ถือความเป็นกลางไม่เข้าฝ่ายใน สามดอกเล็บมือนาง ถือความเป็นกลางไม่เข้าฝ่ายใน ยามศึกหรือยามสงบชาติ ยามศึกหรือยามสงบ เราไม่เลือกของเฉพาะชาติใด สี่เจ้าพวงอุบะ เรามีอิสระไม่ขึ้นแก่ใคร สี่เจ้าพวงอุบะ เรามีอิสระไม่ขึ้นแก่ใคร ไม่ก้าวก่ายกฎหมายบ้านเมืองชาติ ไม่ก้าวก่ายกฎหมายบ้านเมือง ทำแต่ในเรื่องที่จะทำได้ ห้าเจ้าดอกพุดตานในบริการอาสาสมัคร ห้าเจ้าดอกพุดตานในบริการอาสาสมัคร ทำโดยไม่ทวงบุญคุณชาติ ทำโดยไม่ทวงบุญคุณ เราบำเพ็ญบุญด้วยน้ำใจรัก หกเจ้าช่อกุหลาบ รักใสก็พาเป็นอันหนึ่งอันเดียว หกเจ้าช่อกุหลาบ รักใสก็พาเป็นอันหนึ่งอันเดียว ประเทศหนึ่งก็มีเพียงหนึ่งชาติ ประเทศหนึ่งก็มีเพียงหนึ่งกาชาด คำนึงถึงความกลมเกลียว เจ็ดเจ้าช่อดอกรัก กาชาดยึดหลักความเป็นสากล เจ็ดเจ้าช่อดอกรัก กาชาดยึดหลักความเป็นสากล ฐานะความรับผิดชอบชาติ ฐานะความรับผิดชอบ หน้าที่ในระบอบเหมือนกันทุกแห่งหน โอ้เจ้าช ช่ออโศกกาชาดทั่วโลกทำการยิ่งใหญ่ โอ้เจ้าช่ออโศกกาชาดทั่วโลกทำการยิ่งใหญ่ ถ้าท่านช่วยกันบำรุงชาติ ถ้าท่านช่วยกันบำรุง ก็เหมือนผดุงให้โลกพ้นภัย
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชายุวกาชาดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ หลักการกาชาด 7 ประการนะคะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะเด็กๆ มาค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้หลักการกาชาดในข้อที่ 1 กันนะคะ เขากล่าวว่าเกิดขึ้นมาจากความปรารถนาที่จะนำความช่วยเหลือโดยมิเลือกปฏิบัติมาสู่ผู้บาดเจ็บในสนามรบ กาชาดเพียรพยายามทั้งในฐานะทางระหว่างประเทศ และในระดับชาติ เพื่อป้องกันและบรรเทาความทุกข์ทรมานของมนุษย์ ไม่ว่าจะพบได้ในที่ใด ความประสงค์ของกาชาดได้แก่ การคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ และการประกันความเคารพนับถือต่อมนุษยชน กาชาดส่งเสริมความเข้าใจ มิตรภาพ ความร่วมมือระหว่างกัน และสันติภาพยั่งยืนระหว่างประชากรทั้งมวลนั่นเองค่ะ อันนี้คือข้อที่ 1 นะคะ คือมนุษยธรรมนะคะ หลักการกาชาดในข้อที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าความไม่ลำเอียง ได้กล่าวไว้ว่า กาชาดไม่เลือกปฏิบัติในเรื่องสัญชาติ เชื้อชาติ ความเชื่อถือทางศาสนา ชั้น วรรณะ หรือความคิดเห็นทางการเมือง กาชาดเพียรพยายามอย่างเดียวที่จะบรรเทาความทุกข์ทรมาน โดยให้การปฏิบัติเป็นลำดับแรก ต่อกรณีความทุกข์ยากที่เร่งด่วนที่สุดนะคะ อันนี้คือความไม่ลำเอียงนะคะ หลักการยุวกาชาดนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ กล่าวไว้ว่าความเป็นกลางนั้นหมายถึง เพื่อที่จะได้รับความไว้วางใจสืบต่อไปจากทุกฝ่าย กาชาดไม่อาจเข้ากับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ในการสู้รบ หรือเกี่ยวข้องไม่ว่าในเวลาใด ในการขัดแย้ง ซึ่งมีลักษณะทางการเมือง เชื้อชาติ ศาสนา และสันตินิยมค่ะ หลักการกาชาดในข้อที่ 4 นะคะ กล่าวถึงความเป็นอิสระนะคะ เขาบอกว่ากาชาดเป็นอิสระ สภากาชาดแห่งชาติ แม้จะมีส่วนช่วยเหลือ ในบริการด้านมนุษยธรรมของรัฐบาลของตน และอยู่ในบังคับแห่งกฎหมายของประเทศตน จะต้องธำรงความเป็นอิสระอยู่เสมอไป เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติตามหลักการกาชาดได้ทุกเวลาค่ะ หลักการกาชาดในข้อที่ 5 นะคะ บริการอาสาสมัครนะคะ กล่าวว่า กาชาดเป็นองค์การอาสาสมัครในการบรรเทาทุกข์ โดยไม่มีความปรารถนาผลประโยชน์ในประการใดๆนะคะ และหลักการกาชาดในข้อที่ 6 นะคะ ความเป็นเอกภาพได้กล่าวไว้ว่าในประเทศหนึ่ง พึงมีสภากาชาดได้เพียงแห่งเดียว สภากาชาดต้องเปิดให้แก่คนทั่วไป สภากาชาดต้องปฏิบัติงานด้านมนุษยธรรม ตลอดทั่วดินแดนของตน หลักการกาชาดในข้อที่ 7 นะคะ ก็คือความเป็นสากล เขาได้กล่าวไว้ว่ากาชาดเป็นสถาบันสากล ซึ่งสภากาชาดทั้งมวลที่สังกัดอยู่มีฐานะเท่าเทียมกัน และมีส่วนความรับผิดชอบ และหน้าที่เท่าเทียมกัน ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เป็นยังไงคะ หลักการยุวกาชาดทั้ง 7 ประการ เมื่อกี้ฟังไปอาจจะค่อนข้างยาวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักการยุวกาชาดนะคะ หลักๆก็มี 7 ข้อถูกไหมคะ ข้อที่ 1 ก็คือมนุษยธรรมนะคะ ก็คือการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้อื่นนะคะ 2 คือความไม่ลำเอียงนะคะ ไม่เลือกปฏิบัติกับผู้ใดนะคะ เท่าเทียมกันทั้งหมดนะ ข้อที่ 3 ก็คือ ความเป็นกลาง ความเป็นกลางก็คือไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ ความเป็นอิสระ ความเป็นอิสระสภากาชาดเนี่ยจะต้องธำรงความเป็นอิสระอยู่เสมอไป เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติตามหลักของกาชาดได้นะคะ และข้อที่ 5 บริการอาสาสมัครนะคะ กาชาดเป็นองค์กรอาสาสมัครในการบรรเทาทุกข์ โดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนนะคะ และข้อที่ 6 ความเป็นเอกภาพ ความเป็นเอกภาพก็คือ ในประเทศหนึ่งเนี่ยมีสภากาชาดได้เพียงแห่งเดียวนะคะ เพื่อปฏิบัติงานด้านมนุษยธรรมทั่วดินแดนของตนนะ ข้อที่ 7 นะคะ ความเป็นสากลนะคะ กาชาดเป็นสถาบันสากล ซึ่งสภากาชาดเนี่ยทั้งมวลมีฐานะเท่าเทียมกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้คือข้อสรุปของหลักการยุวกาชาดทั้ง 7 ข้อค่ะ ค่ะและกิจกรรมที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ คือคุณครูจะให้นักเรียนเขียนนะคะ หลักการกาชาดทั้ง 7 ข้อนะคะ ลงในสมุดนะคะ หนูจะเขียนตามแบบคุณครูในสไลด์หน้านี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะเขียนเป็นหัวข้อย่อยเฉยๆก็ได้ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนเนื้อหาบทเรียนแล้วมาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
หลักการกาชาดจงจำเอาไว้ให้ดี เจ็ดข้อที่ควรจำมั่น หนึ่งมนุษยธรรม สองความไม่ลำเอียง สามความเป็นกลาง สี่ความมีอิสระ ห้าบริการอาสาสมัคร หกความเป็นเอกภาพ เจ็ดความเป็นสากล หนึ่งมนุษยธรรม สองความไม่ลำเอียง สามความเป็นกลาง สี่ความมีอิสระ ห้าบริการอาสาสมัคร หกความเป็นเอกภาพ เจ็ดความเป็นสากล หนึ่งมนุษยธรรม สองความไม่ลำเอียง สามความเป็นกลาง สี่ความมีอิสระ ห้าบริการอาสาสมัคร หกความเป็นเอกภาพ เจ็ดความเป็นสากล